หลอกอย่ารู้ไม่ต้องบอก ก็จับใจเธอหน่อยไม่แรงแค่ไหนเอาเอาเลยไม่เจอที่เต้นมา ใจว่าเธอจะมีโอกาส ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไงคือไม่ต้องมาอายเลยก็แค่อยากที่จะบอกจะมาจับจะมาอยากก็แค่ขอจากจังหวะก็คือเรื่องอมรแบบคิดจนก็ไม่มาละ ส่งสัญญาณรับทราบเป็นทีได้ไหม แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง Oh yeah, oh yeah, come on. All right, all right, yeah. Yo, uh, uh. One, two, three, four, let's go. Oh, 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 oh. Yeah. Oh. ก็รู้ว่าเธอวุ่นวาย ธุระนั้นคงมากมายโอกาสก็รู้ฉันควรเข้าใจ แต่เมื่อหัวใจฉันยังจำกัด ห่างไกลในตอนคิดถึงก็คงลำบากก็อยากให้เธอโทรหา แต่ก็เข้าใจถ้ามีธุระยังไม่ต้องรับ หรอกนะเพราะอยากเพียงให้รู้ว่าโทรมาคิดถึง
รบกวนเอ่อ sound engineer เสียงน้องขึ้นนิดนึงนะฮะ งงๆวันนี้ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่า ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าสาวๆปตทจะน่ารักเยอะขนาดนี้ ป้าป้าก็น่ารัก ลุงลุงก็น่ารัก ผมนี่เห็นคนมาแบบหลายหลายอายุหลายเพศหลายวัยเหลือเกินขอ sound check หน่อยมีใครต่ำกว่าสิบขวบบ้างขอดูหน่อยฮะ เดี๋ยวเจ ตีตายเลย ต่ำกว่าสิบขวบอันนี้ถือว่าเป็นรุ่นเด็ก สิบขวบถึงยี่สิบขวบขอดูมือหน่อยครับ โอ้โหคุณป้ายังไง อันนี้ถือเป็น เด็กเด็กอ่อน ยี่สิบถึงสามสิบครับ นี่วัยเดียวกัน ยกให้เป็นวัยรุ่น สามสิบเป็นต้นไปครับ อันนี้แบ่งประเภทเดียวถือว่าแก่จบเลย แต่ว่าแก่ก็ยังมีไฟอยู่นะครับใช่ไหม ปกติผมชอบคนแก่ คุยกันแล้วเข้าใจง่ายดีนะพอพูดถึงนี่เป็นคนเหนือละครครับเมื่อวันก่อนได้ดูละครไหมครับวันพุธพฤหัสเวลาสองทุ่มครึ่ง ใช่พระเอกหล่อมากๆเรื่องอะไรนะครับ แหมสกุล อย่างนี้หน้าเหมือนมอสเป็นคาเหรอครับ ดีนะหน้าเหมือนพี่มอส หน้าเหมือนอาร์เดอะสตาร์แล้วไม่ยอมเลย เรื่องพระจันทร์สีรุ้งมีใครให้ดูขอดูมือหน่อยครับ โอ้โหเมื่อวานถึงตอนไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ แหม่โกหก เมื่อกี้ไปอยู่ข้างล่างเจอป้าคนหนึ่งครับเดินมาบอกว่าโอ้โหชอบมากเลยหนูเล่นพระจันทร์สีรุ้งใช่ไหมบอกใช่ครับแสดงดีมากขอบคุณครับไม่ใช่หนูพี่ออฟแสดงดีมาก หรือยิ่งฉากนี้ชอบมากเลยป้าชอบมากฉากกราบเท้าพ่อเล่นได้ยังไงอะป้าน้ำตาซึมเลยขอบคุณมากครับหมายถึงพี่ออฟกับลูกหัวแล้วเล่นดีมากเลย ไอ้ป้านี่ฉันเป็นยังไงอะ มีฉากหนึ่งป้าเห็นเล่นบอลกับพ่อเล่นบอลกับพ่อโอ้โห หนูเล่นดีมากเลยเล่นดีมากๆผมใช่ไหมครับ ใช่ใช่น้องเลยเล่นดีมากเพราะน้องไม่พูดอะไรเลยยืนยิ้มอย่างเดียว คือใครใครเห็นว่าเออพี่พี่เล่นละครได้ไหมครับ มีไหมฮะขอดูมือหน่อยครับให้มันชื่นใจได้ไหมครับเออไม่เป็นอย่างนี้สิครับวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าพุธพฤหัสนะครับใครกลับไปที่บ้านเราไม่ว่างให้เปิดทีวีทิ้งไว้นะครับเรตติ้งมันจะได้ขึ้นกันเนาะ เราจะได้มีงานโชว์ตัวต่อไปนะครับ หรือว่าใครเหงาๆนะอยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรนะครับไม่มีอะไรทำดูละครก็แล้วทำอะไรก็แล้วก็ฟังเพลงของบี้เดอะสตาร์ก็ได้นะครับ แก้เหงานะฮะแต่ว่าคือผมเนี่ยทำยังไงก็ไม่หายเหงานะครับจะฟังเพลงของบี้ฟังเพลงของพี่เบิร์ดหรือว่าจะมางานปตท มันก็ยังไม่หายเหงานะเพราะผมเนี่ยเหงาถึงเจ็ดวัน วันนี้หาคนมาดามใจ มาหาที่ปตท วัน อาทิตย์เธอไปจากฉัน วันจันทร์ ดูเหมือนว่าฉันว่างเปล่า ฉันต้องนอนเหงา ทุกวันตั้งแต่จน
เช้าใจมันร้าวเสียจนนอนไม่หลับ เย็น วันพุธแม้ใจจะลืม หลับจำข้ามคืนที่คลายไม่ห่าง ลองสุดก็แล้วภาพเธอก็ยังคงชัดวันเสาร์ความเหงาก็ยังเท่าเดิมเจ็บวันที่ต้องทนเหงา เจ็บวันที่เศร้าอย่างนี้ ไม่มี วี่แววจะหายไป เจ็บวันที่เธอไม่ไป
เหงาเจ็ดวัน แต่วันนี้รู้สึกว่าร้องเพลงได้สามเพลงนะครับเจอชาวปตทรู้สึกว่าหายเหงาเลยนะ มาทำแต้มกับชาวปตทนะครับเผื่อว่าจะได้เติมน้ำมันฟรีเขาบ้าง อะไรนะจับมือ เอา ลืมบอกไปว่าล้างก้นแล้วไม่ได้ล้างมือ วันนี้นะครับเอาซิงเกิลแรกของอัลบั้มที่สามมาฝากกันด้วยกับเพลงนี้ Wait a Minute
เห็นเธอไม่โทรมาก็เลยไม่กล้าโทรไปเกรงใจเดียวแล้วกลัวเธอไม่อ่าน เราเพิ่งคบกันเองไม่ทันเป็นเรื่องเป็นราวกลัวคิดถึงเธอไปจะไม่ดี นึกว่าไม่โทรไปเธอคงจะไม่โทรมามีแต่ฉันวุ่นวายจนใจอ่อน แค่ไอ้เสี้ยวน้ำตาเซอร์ไพรส์อาจจะไม่มีเบอร์เธอโทรของเสียงรีบโทรมา Wait a minute รอหน่อยรอหน่อยอยากรักมากจริงๆเขาเวลาอยู่นิ่งนิ่งนิ่ง ไม่เวลาพูดถึงมันอยู่ Wait a minute รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งรีบวางหูฉันคงรีบบอกว่า I love you love you ที่เธอโทรมา